ก็นำเสนอวิธีการเจรจาแบบประนีประนอมนะครับ การเจรจาแบบประนีประนอมมีศัพท์เฉพาะคือ conciliation ผู้ประนีประนอมนั้นอาจจะเสนอแนวทางแก้ไขที่เป็นไปได้ นะเป็นทางการมากกว่า หลังจากรับข้อเสนอของทั้งสองฝ่ายแล้วก็มาชั่งน้ำหนักว่าจะเริ่มต้นอย่างไร ผลของการประนีประนอมอาจจะไม่มีผลผูกพันทางกฎหมาย เว้นแต่ทั้งสองฝ่ายจะตกลงและยินยอม นะครับ คู่เจรจาที่ ทุกคนยินยอมอย่างเช่นยูเครนกับรัสเซีย คู่ประนีประนอม จะ บางทีก็จะมีการสั่งว่า จะขายอาวุธให้ หรือว่าจะ ยกแร่ นะยกแร่หายากให้ผู้ประนีประนอม อย่างกรณีของตุรกีนั้นจะเจรจาแบบไม่เรียกรับผลประโยชน์กาตาร์ก็ไม่เรียกรับนะ แต่ว่าบางประเทศนะครับอย่างคู่ของ รัสเซียกับยูเครนบางทีอาจจะมีคู่กรณีอาจจะมีการเสนอยกผลประโยชน์อะไรให้ก็ได้เราก็ต้องเกตกันนะครับ เป็นข้อผูกพันที่ใช้เวลาหลายปี อันนี้ก็เป็นทางด้าน พฤติกรรม และเราก็อาจจะนำมาใช้ทางประเทศใกล้เคียงของเราและเลือกใช้กับประเทศไทยได้นะครับ